สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ลำไยมาเที่ยวที่จังหวัดเลยนะคะ เออ ที่แรกที่เราจะไปก็คือภูป่าเปาะนะคะ มันเป็นทางผ่านเราก็เลยแบบ เออ อยากแวะขึ้นไปเนาะ ไปดูแบบพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเนาะ ใช่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะคะ นี่เป็นภาพของพระอาทิตย์ขึ้นกำลังจะขึ้นนะคะ เราจะขึ้นมาที่ภูป่าเปาะนะคะ เราเราเขาไม่ให้เอารถส่วนตัวขึ้นมานะคะ ต้องนั่งรถเช่าขึ้นมานะคะ คนละหกสิบบาทเนาะ เป็นรถ เป็นรถแต๊กๆอะค่ะทุกคน แล้วเราก็ต้องเดินขึ้นมาอีกนะคะ ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรเนาะ เราแนะนำให้ใส่รองเท้าที่มันแบบสบายๆนะ เป็นผ้าใบ เราแนะนำเป็นผ้าใบดีกว่า เพราะมันต้องเดินขึ้นมันค่อนข้างชันนะคะ แต่พอทุกคนขึ้นมาแล้วเราอยากบอกว่าโหยมันโคตรดีอ่ะ โคตรดีจริงๆอ่ะ บรรยากาศกับความรู้สึกแบบโห อากาศเย็นสบายมากเลยทุกคน แล้วมันก็สวยงามมากค่ะ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะคะ มันจะมีภูเขาที่ด้านหลังถ่ายออกไปแล้วจะเหมือนภูเขาไฟฟูจินะคะ ทุกคนมันสวยมากจริงๆ เดี๋ยวเราแปะรูปไว้ท้ายคลิปตรงนี้เนาะ หลังจากที่เราลงมาจากภูป่าเปาะแล้วนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังขับไปที่เชียงคานนะคะ ที่แรกที่เราก็ไปถึงก็คือวัดพระพุทธบาทภูควายเงินนะคะ ใช่ค่ะ วัดเนี้ยเป็นวัดที่มีกระต่ายเยอะมาก เยอะมากจริงๆนะคะทุกคน แล้วกระต่ายพวกนั้นอ่ะ คือน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราแปะคลิปกระต่ายไว้ให้ดูนะ
ระวังมันกัด สายบานเลย
หลังจากนั้นเราก็ไปแวะกันที่สกายวอล์คเชียงคานนะคะ คือแบบคนค่อนข้างเยอะมากค่ะทุกคน เราก็เลยแบบ เออ ไม่ได้ถ่ายรูปมาเลยนะ คือแบบไปดูวิวธรรมชาติแม่น้ำโขงเนาะ หลังจากที่เราลงมาจากสกายวอล์คแล้วนะคะ เราเลยเราก็เข้าที่พักของเราแล้วนะคะ เราพักที่สุเนตาโฮเทลนะคะ เราได้มาในราคา สามพันหกร้อย บาทเนาะจริงๆราคาเต็มอ่ะมัน สี่พัน แต่ว่าถ้าเราจ่ายเต็มอ่ะก็คือเขาจะมีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ คือเราก็จ่ายแค่ สามพันหกร้อย ราคาเนี้ยมันจะอยู่ช่วงเทศกาลนะคะ มันอาจจะราคาแพงนิดนึง แต่ว่าหน้าอื่นหรือช่วงเดือนอื่นอาจจะได้ราคาถูกนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยที่หน้าเพจมันเขาจะมีขายเป็น gift voucher ด้วยนะคะ เป็นส่วนลดราคา เดี๋ยวเราแปะ Facebook ไว้ให้ด้านล่างเนาะ อันนี้คือห้องของเรานะคะ ห้องของเราคือเบอร์สองห้องด้านบนนะคะ เป็นห้องติดแม่น้ำโขงเลยทุกคน เป็นแบบมองเห็นแม่น้ำโขง แล้วก็ภายในห้องอ่ะมีอ่างอาบน้ำ มีก็มีห้องน้ำปกติเนาะ แต่ว่ามันโอเคเลยและชอบมากเลย และชอบตรงที่มันมีอ่างไม้นี่แหละทุกคน มันคือแบบดีจริงๆค่ะ เตียงกว้างมากค่ะทุกคนสำหรับสองคนเนาะ แล้วก็มีแอร์ให้นะคะ เออ มีทีวี อันนี้เป็นพัดลมตั้งโชว์นะคะ เอาไว้ถ่ายรูปเก๋ๆเนาะ ก็พัดลมด้านบนใช้ได้นะคะ มีเก้าอี้ให้เรานั่งด้วย อ่า ด้านนอกมีเปลรับบรรยากาศชิลๆเลย คือแบบฟินอะนอนฟินๆไปเลยจ้าแล้วก็ภายในห้องพักเขาจะมีตู้เย็นให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำสองขวดเนาะอ่ะ เผื่อใครชมในคลิปเป็นคลิปแล้วดูแบบไม่ชัดเจนเนาะ เราก็ถ่ายรูปแปะไว้ให้เนาะ เอาไว้ดูกันเพลินๆ
ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงนะ เดี๋ยวเราจะไปเดินถนนคนเดินกันข้างล่าง เออเดี๋ยวเราไปดูว่าของเยอะแค่ไหน เดี๋ยวเราพาไปดูว่ามันมีอะไรขายบ้างเดี๋ยวตามกันไปดู
แล้วก็ตอนเช้าเขาจะมีตักบาตรข้าวเหนียวนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ตักเนาะ เราขึ้นมาที่ภูทอก เออ แล้วก็ขึ้นมาก็คือไม่เห็นหมอกก็คือแอบเสียใจนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามีใหม่ เดี๋ยวเราจะไปใหม่ ที่ภูทอกทุกคนก็ต้องนั่งรถเช่าขึ้นมานะคะ คนละ ยี่สิบห้า บาท เราขึ้นไปวันที่ สามสิบเอ็ด เนาะ ช่วงเช้า มันก็เลยแบบเออ คนค่อนข้างเยอะแบบเยอะมากเลยค่ะทุกคน หลังจากลงมาใช่ไหม เราก็มาทานอาหารเช้าที่ห้องพักกัน
ทุกคนวันนี้เราจะมาสรุปนะ เชียงคานสองวันหนึ่งคืน เออ เมื่อคืนที่บอกว่าจะไปเดินถนนคนเดินคนเดินใช่ไหม เออ ก็คือแบบ ก็ไปเดินแต่ว่าคนแบบเยอะ เยอะมาก เยอะแบบไม่กล้าเดินเยอะ ช่วงนี้มันก็เลยแบบ เออ ก็เดินเดินแป๊บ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 แล้วก็เข้ามาที่พักนะ แต่ว่าของกินอ่ะ คือแบบตลอดทางเยอะมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ เออ เมื่อเช้าที่บอกนะ เราขึ้นไปที่ภูทอก มันอ่านว่าอะไรทุกคน ทอทหาร ออ่าง กอไก่ มันอ่านว่าถอกหรือภูทอก ภูทอก เออ แล้วขึ้นไปไม่เจอหมอกอีกแล้ว เมื่อเช้าเราขึ้นไปไม่เจอหมอกนะ บันทึกไว้เลยวันที่สามสิบ เฮ้ย วันที่สามสิบเอ็ดนะ สามสิบเอ็ดธันวาหกสี่ ไม่เจอหมอกที่ภูทอกนะทุกคน เออ ก็คือจบแค่นี้เชียงคานเอาไว้ก็ถ้ามีโอกาสอีกสองปีหรือปีหน้าหรืออะไรยังไงอ่ะ เดี๋ยวเรากลับมาเที่ยวใหม่ รอบหน้าเราต้องเจอหมอกที่ภูทอก เออ แล้วก็จบทริปนี้ที่พักของเรานะ สุเนตา โฮสเทล ไปเดี๋ยวค่ะบ๊ายบายรอบนึงนะบ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันรอบหน้า